สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ชื่อดังชาวอังกฤษ ได้เสนอแนวคิดปฏิวัติวงการที่เรียกว่ารังสีฮอว์กิง ที่กล่าวว่าหลุมดำไม่ได้มืดมิดไปตลอดกาล แต่จะปล่อยรังสีออกมาอย่างช้าๆ จนกระทั่งระเหยไปในที่สุด เป็นการเชื่อมโยงฟิสิกส์ควอนตัมเข้ากับแรงโน้มถ่วง การชนกันของหลุมดำสองดวงเป็นปรากฏการณ์ที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในจักรวาล เมื่อพวกมันรวมตัวกันก็จะปล่อยคลื่นความโน้มถ่วง หรือ gravitational waves ที่รุนแรงจนสามารถทำให้กาลอวกาศสั่นสะเทือนได้ เป็นเสียงสะท้อนจากการรวมตัวของยักษ์ใหญ่ หลุมดำทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นยักษ์แห่งจักรวาล ที่คอยดูดกลืนดวงดาว กลุ่มแก๊ส และสสารทุกอย่างที่เข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ของมัน เป็นพลังที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ และอำนาจของแรงโน้มถ่วงที่ไม่สามารถต่อต้านได้ ปริศนาที่ใหญ่ที่สุดที่หลุมดำทิ้งไว้คือ การสูญเสียข้อมูล หรือ information paradox เมื่อวัตถุถูกดูดเข้าไปในหลุมดำ ข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบของมันจะหายไปตลอดกาลหรือไม่ เป็นคำถามที่ท้าทายหลักประการพื้นฐานของฟิสิกส์ และยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ ในปี สองพันสิบเก้า โลกได้เห็นภาพหลุมดำเป็นครั้งแรกจากการทำงานร่วมกันของเครือข่ายกล้องโทรทรรศน์ทั่วโลก ที่เรียกว่า อี เอช ที เป็นการยืนยันความรู้ทางทฤษฎีของมนุษย์ และเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของวิทยาศาสตร์โลก บางทฤษฎีเสนอว่า หลุมดำอาจไม่ใช่จุดจบ แต่อาจเป็นประตูสู่มิติอื่น หรือจักรวาลคู่ขนาน เป็นสมมติฐานที่เรียกว่ารูหนอน หรือ wormholes ที่อาจทำให้การเดินทางข้ามอวกาศและเวลาเป็นไปได้ เป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ของนักเดินทางอวกาศในอนาคต ท้ายที่สุดแล้ว หลุมดำก็คือเครื่องย้ำเตือนถึงขีดจำกัดของความรู้มนุษย์ เป็นพื้นที่ที่ความลี้ลับของจักรวาลยังคงดำรงอยู่ และตราบใดที่เรายังคงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ความมืดมิดที่น่าหลงไหลนี้ ก็จะยังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้เราค้นหาคำตอบต่อไป